สวัสดีครับผมก็มาพบกับเกม ถังซานอีกเหมือนเดิมนะฮะก็นึกว่าจะได้พักกันแล้วก็มีกิจกรรม เข้ามาเพิ่มนะครับผมชื่อว่าสนามรบสุดขีดครับผมซึ่งรอบก่อนเราก็ทำกันไปรอบหนึ่งแล้วเนาะแต่รอบนี้ก็ มาเก็บแต้มกันในวันที่1นะฮะก็จะมี3วันเช่นเคยนะแล้วก็มี challenge ต่างๆเหมือนเดิมนะฮะ โดยที่ผมจะพาทำวันนี้ครับผมก็เราจะติ๊กตามนี้นะฮะเอามาดูที่แต่ละหมวดก่อนเนาะก็คือเราติ๊ก ATK อยู่ระดับที่3นะครับผมนะ Def ระดับที่3 HP ระดับที่3ครับผม speed อยู่ระดับที่4นะฮะ turn อยู่ระดับที่3แล้วก็ใช้ระดับที่3ครับผมส่วนแดนท้องฟ้าเนี่ยเราใช้ ไอตรงดวงไฟแค่ถึงระดับ2พอนะฮะเพราะว่ามันบอกว่าใน turn มอนเนี่ยมีโอกาส 50% ที่มอนจะใช้ skill ฟรีนะเพราะนั้นถ้าเกิดเราไปติ๊ก 100% เนี่ยโดนจนจุกตายนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเฉพาะคนที่พลังน้อยนะที่จะต้องกังวลตรงนี้นะฮะคนที่พลังเยอะก็ไม่ต้องกังวลมากครับผมก็น่าจะรับไหวอยู่นะส่วนคนพลังน้อยก็ใช้ดวงเอาดีกว่าครับผมว่าถ้าเกิดเราไม่โดนเนี่ยเราก็จะอยู่จนใช้ skill ได้เนาะก็โอเคเดี๋ยวจะมาดูทีมที่ใช้กันนะฮะ มาดูปู่กระบี่ครับผมใช้เป็น 2211นะผมแหวนสปิริตทั้งหมดเลยฮะแหวน5เป็น6ก็เป็นหมา3หัวกับแมงป่องนะฮะ แล้วก็กระดูกลิงนะครับผมอก4ดาว แล้วก็แขน6ดาวครับผมเพิ่มแต้มเป็น HP นะฮะ เจ๊ตรงครับผมใส่เป็น2121ครับผมแหวน5เป็น6ตามมีตามเกิดเลยนะฮะ แล้วก็กระดูกตามนี้ครับผมหัว4ดาวแขน6ดาวครับผมที่พูดเมื่อกี้คือกระดูกประจำตัวนะ แล้วก็อัพเป็น speed ครับผม เสือหลงครับผมใส่เป็น2121ฮะแหวนเป็น cri damage ครับผม นะฮะก็เหมือนเดิมครับผมที่ผมเคยพูดไปนะแหวนนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณมีไอตัว ป่องหยกไอ้ป่องเกาะศึกนะครับผมนะก็ใส่มานะแต่ผมไม่มีเหมือนเดิมนะฮะ กระดูกวิญญาณก็ปกติครับผมไม่ได้มีอะไรแบบ ต้องเล่นคอมเมนต์มากนะฮะเป็นแบบ basic basic ไปเลยเพิ่มได้ก็เป็น cri damage ครับผม ถังซานที่สุดใส่เป็น1ลวดครับผมแหวน cri damage นะฮะเอ้ยแหวน cri rate นะฮะ แหวน5เป็น6ใส่แล้วก็ใส่ไปครับผมแต่ต้องมีเจ้ามังกรเจ็ดสวรรค์อันหนึ่งนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจุกตายนะครับผม กระดูกก็ตามมีตามเกิดฮะเพิ่มแต้มเป็น speed ครับผม น้องถั่วผมใส่เป็น1211ฮะแหวน5เป็น6ก็แล้วแต่มีครับผมนะ กระดูกวิญญาณก็ปกติทั่วไปครับผมแขน6ดาวขา4ดาวนะครับเพิ่มแต้มก็เป็น speed จนสุดนะครับผมสุดท้ายเป็นปู่กระดูกครับ ปู่แรดครับผมนะฮะบางคนทีมแข็งเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ตามนี้นะฮะไปหาตัวเร่ง turn หรือตัวอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่ามันทำให้คุณทำ damage ได้แรงขึ้นนะฮะแต่อันนี้สำหรับผมเนี่ยพลังน้อยนะมันต้องมีตัวช่วย save เลือดนิดหนึ่งนะผมก็คือเอาปู่กระบี่ผมใส่ไอ้ปู่กระดูกปู่แรดสิ นะฮะก็ผมใส่แค่แหวน สาย2พอนะเอามาแค่เพิ่มเลือดก็พอนะฮะ กระดูกก็ไม่มีอะไรครับผมเอาเป็น speed นะอ่ะก็จัดตามนี้ครับผมเท่าที่เราเห็นนี่นะฮะก็ เดี๋ยวผมจะ ไป พาดูเลยนะคือต้องบอกก่อนนะผมว่าเราเล่นเนี่ยเราใช้ดวงส่วนหนึ่งด้วยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวมาดู กันว่าผม จะกดให้ดูเนี่ยมันจะดวงดีจนถึงขั้นใช้ skill ครบไหมฮะแล้วก็ถ้าเกิดครั้งแรกมันใช้ skill ไม่ผ่านเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคลิปที่สำเร็จรูปไปแล้วก่อนหน้านี้เอามาให้ดูต่อครับผมทีนี้นะมันดูต่อความต่อเนื่องกันนะ เนี่ยก็ปล่อยมันตีครับผมคือถ้าดีเนี่ยมันจะตีแบบไม่มี skill นะเห็นไหมเนี่ยอันนี้ skill ครับผม เนี่ยอันนี้ก็ skill นะผมเรากดขี่กระบี่ไปเลยอันนี้เนี่ยอันนี้คือจุกครับผมเนี่ยถ้าดวงดีมันจะไม่ชนนะครับเพราะว่ามันจะไม่ติดเนาะ เรากดใบเกมวิญญาณไปครับผมนะ ชนไหมเนี่ยชนอันนี้คือสวยครับผมเดี๋ยวผมรีให้ดูเลยก็ได้มันน่ากินเวลาคลิปไม่นานมั้งผมแนะนำแป๊บเดียวเองเผื่อมันผ่านในนี้ก็ไม่ต้องเอาคลิปสำเร็จรูปมาแปะใส่นะฮะ เปี้ยเข้าไปเปี้ยถ้าตีปู่กระบี่นี่ดีใจเลยเพราะว่าปู่กระบี่จะตายยากนะฮะถึงเจ๊ตรงครับผมกดขี่กระบี่ ไม่ชนเห็นไหมเห็นไหมที่เราเลือกไปแค่ 50% เพราะว่ามันมีโอกาสชนครึ่งหนึ่งกับไม่ชนครึ่งหนึ่งนะฮะ นะถ้าไม่ชนแล้วก็ save ได้เยอะมากเลย พอมันไม่ชนแล้วกดใบวิญญาณไปครับผมไม่ให้มันเพิ่มเกรดนะฮะดูนี่ชนไหม อันนี้ก็ไม่ชนครับผมนะดวงดีครับผมที่เรากดขี่กระบี่รัวๆเลยฮะขี่ให้หมดเลย มันจะไล่ turn จะไปถึงตัวปู่กระบี่นะผมปู่กระบี่เนี่ยมันจะขี่กระบี่เอ้ยมันจะกางเขตแดนเองนะฮะเมื่อเรากางครบนะผมแล้วดูนะฮะพอผมจิ้ม จึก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 ครับผมแล้วก็จึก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 ครับผมเนี่ยก็จะประมาณนี้นะฮะเราทำการกางเขตแดนเจ๊ตรงครับผม นี่เห็นไหมนี่ดวงดีนะฮะเนี่ยเห็นไหมดวงดีเลยมันไม่ติดนะฮะแล้วก็เอาไอ้ตัวอะไรเนี่ยมีไปไล่กลับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ฟาดไปที่ตัวกลางครับผมไม่ให้มันใช้ skill นะฮะแล้วกดคืนวิญญาณครับผมทีนี้มันก็จะตายนะฮะภายใน30 turn นะฮะคนที่พลังใกล้ๆผมหรือพลังมากกว่าผมเนี่ยน่าจะ chill นะฮะ ซึ่ง เราก็มาไกด์กันในทีมระดับ7ล้านนิดๆนะครับผมนะก็เดี๋ยวให้ดูทีมนะครับผมเดี๋ยวหาว่าเกนะครับผมโอ้ไปถึง7ด้วยนะฮะทีมที่ใช้เมื่อกี้พลัง6ล้าน5นะครับผม นะก็อย่างว่านะพลังเราน้อยเราก็ต้องมีตัวกันสักหน่อยครับผมเพื่อไม่ให้เราตายนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะก็ถ้าเกิดวันอื่นๆมันทำได้ดูดีขนาดนี้เดี๋ยวทำต่อนะฮะถึงจะไม่ดูดีขนาดนี้ก็ น่าจะได้15แต้มขึ้นทุกวันอยู่นะเดี๋ยวจะมาไกด์ใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ